บรรยากาศยามแลง บ่แม่นยามแลง ยามบ่าย ยามบ่ายแก่แก่ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศแบบ อ่า บ้านนอกบ้านนอก <laughs> ตามท้องไร่ท้องนา ช่วง แบบจั่งใดล่ะ เป็นฤดูหรือว่าเป็นหน้าร้อนแบบเป็นทางการก็ว่าได้นะ เพราะว่าเริ่ม เริ่มจะไถ เริ่มจะหว่านกันแล้ว แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่สวยงาม สวยงามแบบธรรมชาติของเขา แต่ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์บ่ต้องการ <laughs> มันเป็นวัชพืชเนาะ มันเป็นวัชพืชที่ จั่งใดล่ะ มันเป็น มันส่งผลบ่ดีกับพืชผล ที่เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเขาบ่มักกัน เขาบ่ชอบกัน แล้วก็มีโทษมีภัยหลายหลายอย่าง โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้ ดอกเหลืองเหลืองที่เป็นทุ่งทานตะวันเหลืองเหลืองอยู่เนี่ย ก็คือเป็นดอกฟันสิงโต เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่ อ่า คนบ่ค่อยชอบ <laughs> มันสวย อายุก็สั้น อายุเขาแป๊บเดียวนะ เหลืองแบบงาม เป็นทุ่งแบบนี้แหละ สวยงามตามท้องเรื่องเนี่ย อายุเขาสั้น พอแต่เขาจากสีเหลืองสวยสวยแบบเนี้ย เขาก็จะกลายเป็นสีขาว พอแต่สีขาวแล้วก็บรรยากาศแบบเนี้ย ลมวีวีเนี่ย เขาก็จะปลิวลอยละล่องไปตามบ้าน ตามหลังคา ตามชายคาบ้านเราอะ ขาวจับเต็มไปเบิดเลย คือจั่ง คือจั่ง อ่า จั่งใดล่ะ คือจั่งเราไอ้ตากผ้าห่ม ตากอิหยังไว้แล้วไปเคาะเคาะฝุ่นออกอะ ประมาณนั้นเลย <laughs> มันขาว มันขาวคัก ถ้าเบิ่งไปไกลไกลจั่งซี้เลาก็งามอยู่นะ แต่ว่าถ่ายไกลไกลจั่งซี้ก็บ่งามเนาะ มันห่างห่าง แต่ว่าถ่ายไปไกลไกลจั่งซี้สวย เป็นทุ่งแบบสีเหลืองอร่ามแบบ โอ๊ย งามหลาย <laughs> จักหน่อยเลาก็สิงามคือกัน แต่ว่าเลาจะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองกลายเป็นสีขาว ผู้แพ้ก็แพ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เบิ่งตัวอย่าง เนี่ยเนี่ยถ้า ถ้าสมมุติว่าอายุเขาไปแล้วเขาจะประมาณนี้เนาะ นี่สีขาวขาวเนี่ย เนี่ย นางก็สวยคือกันนะ เป็นพุ่มเลยนะ สวย สวยเหมือนกัน สวยอันตราย เนี่ย สวยอันตราย พอแต่ อ่า ลมมาบัดเนี่ย ลมพัดมาแรงแรงนี่ ช่วงลมกำลังแบบ มันก็จะเป็นช่วงระยะของฤดูกาลของเขาอยู่เนาะ เลาก็จะปลิวเบิ่งนะ สิแตะให้เบิ่งนะ เนี่ย เลาแตะนิดหน่อยมื้อนี้เลาสิปลิวแบบลอยละล่องเลยเด้อบัดเนี่ย ลอยลอยละล่องเลยเด้อเนี่ย <laughs> <laughs> ผู้แพ้ก็แพ้เนาะ ผู้แพ้ง่ายๆผู้ผู้ที่เพิ่นเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเกสรจั่งซี้ ดอกหนึ่งดอกหนึ่งอะเกสรเป็นร้อยๆเป็นพันๆเลยนะ แล้วบัดนี้เลาก็ลอยไปตามตามธรรมชาติของเขาล่ะ ตามแรงลมนั่นแหละ ก็จะลอยไปส่งไปตกไสเนี่ยล่ะ ปีต่อไปก็หม้องหั้นแหละ ดอกเนี่ยก็จะหลายเต็ม แต่ละปีก็จะบ่คือกันเนาะ แล้วแต่ว่าปีใดที่เขาลอยมา เกสรเขาลอยมาฮอดไสเขาก็ ปีต่อไปก็เตรียมเลยบัดนี้หลาย หลายคัก สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นความสวยงามที่มนุษย์บ่ต้องการปานใด บ่ต้องการเลยแหละ <laughs> แต่ว่าเลาก็งาม งามอีหลี เบิ่งไกลไกลแบบสีเหลืองแบบ มองไปทางไหน เหลียวไปทางไหนก็มีแต่สีเหลืองอะ เหลืองอร่ามแบบสวย ผู้ที่เพิ่นอยู่ใกล้ใกล้บ้านเรือนที่อยู่ใกล้ใกล้ทุ่งซี้ เพิ่นก็จะฟ้าวไถ ไถกลบไว้ก่อน เพื่อบ่ให้ เพื่อบ่ให้เลาเป็น เพื่อบ่ให้เลาหมดอายุวัยเนี่ย บ่ให้เลาขาวอะ ผู้แพ้ก็แพ้ แพ้แบบ แพ้แบบจั่งใดล่ะ แพ้แบบรุนแรงอะ แพ้แบบรุนแรงก็คือแค่มีมา มา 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 มาแตะมาติดเขานิดนิดหน่อยหน่อยซี้เขาก็คันเขาก็เกาอิหยังประมาณเนี้ย นี่คือแพ้แบบรุนแรงนะ สำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้ ไอ จาม สารพัด ฮะ บรรยากาศ ช่วงบ่ายบ่ายยังไม่เย็น <laughs> ช่วงบ่ายบ่ายยังไม่เย็น บรรยากาศแบบตามบ้านนอกชนบท ที่ต่างแดน <laughs> มีแต่คนถาม คือว่ามาอยู่เมืองนอก วิวคือมีแต่บ้านนอกบ้านนอกแท้ <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศแล้วก็วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา อ่า แถวต่างแดนเนาะ แต่ละหม้องแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไป อยู่เมืองนอกเมืองนาก็บ่จำเป็นว่าจะต้องเป็น อ่า มาดอกมาดามนั่งแต่อยู่ในบ้าน แต่งตงแต่งตัวเข้าฮงเข้าห้าง มีหลากหลายคือกันกับบ้านเราวิถีชีวิต บ่ว่าจะอยู่ต่างแดนหรือว่าอยู่ว่าจะอยู่ไทยหรือว่าจะอยู่ไสก็ ก็ตามเนาะ ก็จะมีลักษณะคล้ายคล้ายกันนี่แหละ ก็จะมีทั้งแบบชีวิตในเมือง ชีวิตตามชนบท ชีวิตตามภูขอกภูเขาอยู่นำป่งนำป่าก็จะคล้ายคล้ายกัน ไม่มีอะไรแตกต่าง อันนี้หมายถึงว่าวิถีชีวิตเนาะ วิถีชีวิตของแต่ละหม้องแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปคือว่าแหละ มันจะแตกต่างแหน่ก็คือ อ่า ที่เห็นเห็นก็คือสภาพภูมิอากาศ อากาศเมืองร้อนก็จั่งหนึ่ง เมืองหนาวก็จั่งหนึ่ง เนี่ยคือสิ่งแบบแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็จะประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง <laughs> เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งมาให้ชม ช่วง อ่า ช่วงกำลังเริ่มไถแล้วล่ะ เริ่มไถเป็นบางหม้องบางบ่อนแล้ว บางหม้องก็ยังบ่ทันละเริ่ม ยังบ่รู้ว่าสิจัดการแบบใดจะลงข้าวลงพันธุ์พืชพันธุ์หยังนี่ยังบ่รู้เลย เพราะว่าสภาพภูมิอากาศปีนี้มันเป็นแปลกแปลก แปลกแปลกคือหยัง แปลกแปลกก็คือ อ่า มีทั้งหนาว มีทั้งร้อน มีทั้งฝนตก มีทั้งลม มีมีหลาย ๆ อย่างในในเวลาเดียวกัน มันก็เลยเดาใจได้ยากว่า ปีนี้พืชผลที่เขาจะลงทุนหรือว่าที่เขาจะเอามาหว่านไถเนี่ย มันสิคุ้มค่าบ่กับสิ่งที่จะลงทุนไปอิหยังประมาณนี้ บางปีก็ไถค่าน้ำมูกน้ำมันค่านั้นค่านี้หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ค่ามันก็บ่คุ้มค่าประมาณนี้เนาะ เอาบรรยากาศสวยๆเหลืองๆมาฝาก ทุ่งทานตะวันที่สวีเดน